เฮ้ย โอ้โห สวัสดีครับผมคือดร.แอนนิโม้ผู้ชำนาญการด้านเพศศึกษา ทุกคนเห็นอะไรไหม <laughs> เอาละ มีอะไรที่ดร.ทำไม่ได้บ้าง <laughs> วันนี้เนี่ยเราจะมาทำปืน เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำปืนลูกโป่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำปืนยิงลูกโป่งกัน <laughs> เอาละทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย Let's go นี่ <laughs> นี่คืออุปกรณ์ของเราอะนะ โอ้โหแม่งโคตรแพงดูดิ <laughs> เจียวหน้าม้าหนู โอเค เรียบร้อย เรายังขาดอะไรไปอย่างหนึ่งทุกคน <laughs> อย่าลืมดิ <laughs> เอาสีอะไรดี ด็อกเตอร์ชอบสีเขียว <laughs> มัน clean ดีไงอยู่ที่ห้องมีอะไรบ้างสีเขียว หูฟังสีเขียว แก้วสีเขียว รองเท้าสีเขียว <laughs> หมอนสีเขียว เสื้อลายกระโหลก oversize สีเขียว เยอะจังวะรถนี่ฮึ เสื้อหมอสีเขียว <laughs> เขาไม่ได้จ่าย หมวกกันน็อกสีเขียว บ้องสีเขียว <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเอาสีเขียว เอ้า เอาละทุกคน เดี๋ยวเรามาสวมกันเลย โอเค ได้ละได้ละได้ละ โอ้ โอ้ เดี๋ยวเราค่อยไปหาลูกกันนะทุกคน ได้ละได้ละ ใส่แว่นเก็บทรงนิด เฮ้ยหล่อเท่หล่อเท่ เฮ้ยทุกคน นี่คือลูกกันทุกคน นี่ มันไม่แหลมนะ โอเคมา ใส่แว่นเก็บทรงนิดนึง แจ๋ว